เธอเราสองคนจะทำอะไรมันได้ไหมอาวุธเราแม่ง
มันจะวาบทุกๆตัวมาหาคุณเราจะหนียาก
เฮ้ย
ไม่ก็ใช่แหละแต่ว่ามันยิงมันไม่ได้ไงระวังล้มนะระวังล้มนะ
โอ้โหจริงด้วย
โอ้โหเรียบร้อยล้มเห็นไหมไม่
ล้ม
work มันใกล้ไป สวย
เฮ้ย
มีอีกตัวมีอีกตัวอย่าเพิ่งชะล่าใจไม่ตายอีกดอกนึง รอแป๊บ
น่าจะ
ตายแล้ว สวัสดีทุกท่านเหมือนเดิมนะครับอยู่ในห้องแห่งสี่เหลี่ยมนี้แคบๆกัน2คนอีกแล้วนะครับอยู่กับโลกซอมบี้ตอนที่30แล้วครับผมนี่ผมไว้ครับ
บีครับ
นั่นแหละฮะตอนนี้ก็ถุงมือยังพักอยู่นะฮะระหว่างนี้เราต้องคุยกันแล้วแหละว่าจะเอายังไงกันต่อดี
ใช่เราต้องตัดสินใจออกมาให้แน่ชัด
คือจากที่เขาวิเคราะห์แล้วอ่ะเธอเขาว่านะมันก็มีส่วนนะที่แปมอ่ะ
อืม อืม อืม
อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด 100% ไง
แปมอะอาจจะไม่รู้ตัวจริงๆแต่ว่ามีการโดนแฮ็กอยู่แล้วถุงมือเข้าใจผิดคิดว่าแปมอะ ร่วมมือ
แต่เขาไม่รู้ดิแต่เขารู้สึกว่าเธอสังเกตไหมว่าเราถามอะไรแปมไปแปมไม่เคยตอบเราเลยแปมไม่เคยให้คำตอบเราเลยอะเก็ตไหม
ก็แปมมันไร้ประโยชน์
ไม่มันจะไร้ประโยชน์ยังไงก็ตามเว้ยแต่เขาคือเครื่องเซิร์ฟเวอร์เขาต้องมีข้อมูลหรืออะไรที่แบบจะบอกเราได้ไหมว่าทำอะไรได้บ้างแต่เหมือนเขาไม่มีข้อมูลอะไรเลย
เธอเลยตัดสินใจเลือกถุงมืออย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ ถามถึงความเป็นไปได้เราวิเคราะห์กันนี่ยังไง
อ๋อ
ฉันไม่ได้เลือกถุงมือ 100% ถ้าฉันเลือกถุงมือ 100% ป่านนี้ถ้าเธอส่งข้อความที่เขียนในไอ้ทั่งมาก็ฉันก็คงโวยวายไปแล้ว
อ๋อ
ที่ฉันตัดสินใจเลือกถุงมือแต่ว่ามันต้องเลือกจริงๆเพราะมันคือทางเลือกเดียวเว้ยถ้าเธอเลือกแปมไปเธอจะทำอะไรได้เธอจะไปสู้กับไอ้รังปรสิตเมื่อกี้ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ก็ใช่มันไม่ได้ตอนนี้มีทางเดียวคือถุงมือ ถ้าไม่มีถุงมือตอนนี้เราไม่รอดหรอกเอาจริงๆเดี๋ยวเช็คสิในเครื่องในตัวเรามีอะไรที่เป็นเทคโนโลยีป่ะเช็คดิเอาให้ครบนะ
งั้น ไม่มีอ่ะ
ถุงมือมันอยู่ในกล่องมันจะได้ยินเราป่ะ
ไม่ได้ยินหรอก
เอาชัวร์ไหม
มันพักอยู่ อืม
มันพักแต่มันก็อยู่แค่ในกล่องนะ
ไม่ได้ยินเชื่อสิ
โอเค
ชุดเราก็ใส่กล่องไปแล้ว
นั่นแหละเรามาวิเคราะห์กันดิมันมีจุดจุดหนึ่งที่เขาเพิ่งเอะใจอีกแล้วเว้ยเธอจำจุดที่ตอนนิวเคลียร์ลงได้ไหม
อืม
ถ้านิวเคลียร์มันยิงไปที่ดร.จอห์นจริงๆอ่ะ แล้วมันไปลงที่เราอ่ะทำไมแปมถึงไม่บอกเราว่าดร.จอห์นอยู่แถวนั้นนะ ทางเทคโนโลยีแปมก็ครบอ่ะลองคิดดู
อืม
อ่ะลองคิดดูดิอ่ะลองคิดดู
จริงนะแล้วตอนเนี้ยคือถุงมือช่วยเราแบบทุกอย่างเลยนะ
และไม่มีข้อแลกเปลี่ยนด้วยไงคือเขากำลังชั่งน้ำหนักอยู่ว่าถุงมือช่วยเราแบบไม่มีข้อแลกเปลี่ยนเลยอ่ะเขาจะทำทำไมอ่ะซื้อใจเราเหรอเราสองคนก็เป็นแค่คนรอดชีวิตเฉยๆปะใช่ไหมอ่ะที่ผ่านมาแต่ละคนโลภมากขอนู่นขอนี่แต่เราไม่ได้โลภอ่ะแต่เป้าหมายที่มุ่งไปคือจัดการปรสิตอ่ะ
อืม เฉียบ
ใช่ไหมไม่รู้อ่ะเขาแล้วเขาบอกว่าแปมมันชั่วมันก็ไม่ได้อ่ะตอนเนี้ยเราต้องพยายามหาคำตอบเรื่องพวกนี้ให้ได้เว้ย
แต่เห็นถุงมือบอกว่าจะหายารักษาให้นี่หลังจากที่เราจัดการภูเขาแล้วอะเราลองเชื่อมันสักครั้งไหม
ใช่ ใช่ ก็เชื่อตอนนี้เชื่ออยู่แต่แค่ว่าจะทำไงกันหลังจากนี้นี่แปมอ่ะถ้าแปมแฮกเข้ามาถ้าแปมไม่ดีจริงๆแล้วแปมมันแฮกเข้ามาเนี่ยจะเป็นต้นกำเนิดที่ทำให้แปมมันมีความพยายามขึ้นแล้วก็แฮกระบบก็ได้ไง
อืม
ฉันก็ไม่รู้ไงเรื่องเนี้ย
แล้วถ้าเราแอบเปิดแปมมาแล้วเผื่อแปมมีอะไรอัปเดตอะ
ไม่ได้ ก็อย่างที่บอกไงว่าถุงมืออ่ะมันฟังระบบได้ทุกอย่างเครื่องเซิร์ฟเวอร์อะไรสื่อสารมันรู้หมดถ้าเราคุยกับแปมจบ
จริงด้วย
ถึงบอกว่าครั้งที่พี่พูดปิดไปครั้งที่แล้วไงว่า ทำไมถุงมือมันได้ยินแต่มันไม่ว่าอะไรเราเลยไงมันรู้อะว่าเราคุยกับแปมมันรู้ว่าเราบอกแปมไปแล้วว่าดร.จอยังอยู่จำได้ไหมถุงมือบอกถ้าผมบอกคุณคุณห้ามไปบอกไอตัวนั้นนะแต่เราก็ไปบอกไงเอาว่าเราเอาไอ้รังปรสิตนี้ให้จบก่อนที่เหลือค่อยว่ากัน
อืม โอเค
ห้ามโลภก็พอ
ใช่อย่าโลภ
ระหว่างนี้ก็รอหัวใจเพิ่ม
ถุงมือเสกเงินให้หน่อย
อะไรเนี่ย รอหัวใจเพิ่ม3ดวงน่าจะโดนตบทีเดียวไปหวันแน่ๆ ตามข้าวรอ
เฮ้ย
ปลุก
ชอบน้ำนี้มากอร่อย
อ้าวเธอแช่ไม่ใช่เหรอเธอกินเหรอ
กินแอบกินด้วย
<laughs> ไม่ได้เอามา โหเอาตีนเอาอะไรเหยียบต้องเยอะ
มันอร่อยอ่ะ
เผลอเยี่ยวไปด้วยในน้ำ
เฮ้ยเลือดเขากลับมาแล้วเห็นไหม
ของเขายังไม่มาเลย
เธออย่าถือสีม่วงมั่วซั่วดิเดี๋ยวก็หมดไปหรอก
โอเค เขาอยากได้นี่จังเลยอ่ะ อยากได้โต๊ะ enchant อยากลอง enchant ของก้ามปูดูอ่ะ มีโต๊ะ enchant ปะ
อยู่บ้านเก่าอะดิ
บ้านหลังแรกเลยเหรอ
เออน้องที่มีน้องไก่อะ
มีโต๊ะ enchant ด้วยเหรอที่นั่นอ่ะ
เขาไปขโมยมา
พอถ้าเกิดว่าใช้ของก้ามปูอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ
แต่ถ้ามีสมุดก็เอามาเอ็นวิวได้นะ
อาวุธดีนี่หว่าเดี๋ยวนะ Attack 11.65 อันนี้ธรรมดา Attack 10 แล้วอ่ะ
อะไรเหรอ
เนี่ย ดาบอันนี้ที่ได้มาจากตอนไหนไม่รู้ลืมแล้ว ธรรมดา Attack 10 แล้วถ้า Enchant ได้อีกอ่ะ น่าจะแรงขึ้นนะอยาก Enchant มากเลยตอนเนี้ยระหว่างนี้แวะไปไหมเลือดเรามี6หัวใจ ใส่ชุดเกราะ หวังว่าจะไม่ล้มนะ
แต่เราไม่มีถุงมือเนาะ
เราก็ไม่สู้อ่ะต้องยิงหนังสติ๊กหนีอย่างเดียวอ่ะ
เราเอาถุงมือไปด้วยไหมล่ะ
ถุงมือมันต้องช้าแล้วดิ
หรอ
คิดว่าไงดีตัดสินใจดิถ้าเรา enchant พวกของน่าจะดีนะ
ไปที่ไหนอะ
enchant หรอที่บ้านเก่าเลยปะ
เก่ากึกเลยเหรอ ก็ได้นะหรือว่าขี้เกียจ
มัน ไม่น่ามีแล้วล่ะไปรีบไปตอนนี้หัวใจเขามาแบบ เยอะแล้วอะไปเอาไป enchant ของไหมเรา
โอเคปะ
enchant ของไป
ปะ ไปเอนชานธนูด้วย
ตอนนี้น่าจะยังไหวอยู่ ตามสะพานมานะ รีบเข้าไปรีบเข้าไป
เนี่ยมีเอ็นวิวอยู่อ่ะเอาไปดิเดี๋ยวเอาให้
ไป เขาไม่ได้เอาก้ามปูมา
แย่แล้ว enchant เขาไม่มี
ไปละเดี๋ยวเอาพวกแตงกวา ไปเลยไปเลยไปเลยไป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 ว่ากันกลับก่อน ไม่ปลอดภัยแล้วไม่ปลอดภัยรีบมานะรีบมานะหน้าบ้านมีตัวหนึ่ง พุ่งไปเลยนะ เจอกันบนสะพาน อุดบล็อกหน่อย เฮ้ยหัวใจเราน่าจะเหลืออีกดวงนึงอะน่าจะกลับมาเต็มที่
เอาเอ็นวิวมา
เดี๋ยวลองดิมันผสมกับก้ามปูได้ปะ
มันฝรั่งโตด้วยแหละขนาดไม่มีน้ำนะเนี่ย
มีน้ำนี่ไงน้ำเนี่ยก็ถือเป็นน้ำเหมือนกัน
เขาเพิ่งใส่เขาเพิ่งใส่
โอ้ตัว enchant ไม่มี enchant ของไม่ได้ว่ะเธอ
เชื่อเขามันอยู่ตามตึกแถวเนี้ยแหละ
ถุงมือน่าจะพร้อมแล้วปะลองคุยกับมันไหม
สวัสดีฉันหลอกกลับมาพร้อมใช้งาน
โอเคฉันจะถามนายหน่อยอ่ะนายรู้จักดาบ stun sword แล้วก็พวกชุดของพวกปรสิตไหม
เฮ้ยเขาเจอโต๊ะ enchant
มันก็ดีนะแต่มันคราฟยากมากเลยนะต้องมีวัตถุดิบ
เขาเจอโต๊ะ enchant
ที่ไหน
อยู่ตึกข้างๆ แล้วก็
เขาจำได้ว่าสมุดตรงนั้นนะมี
ตู้หนังสือด้วย
ไปตรงนั้นเลยก็ได้ไหนดูดิ
โอ๊ยอยู่ตรงนี้เอง
ลองดิเอามาลองดิ ลอง enchant ดูก่อน อ๋อก็เหมือนธรรมดาทั่วไป เฮ้ยมัน enchant ได้เว้ยแต่เราไม่มี lapis ต้องกลับไปเอาในนรก ถ้าเรา enchant ชุดนี้ได้ไหม ไม่ได้ ดาบ enchant ได้แต่เขาไม่มีของมันไม่พร้อมว่ะ ชั้นหนังสือก็ไม่มีไม่เป็นไรใช้แค่นี้ไปก่อนนะได้อยู่ไหม
ฉันหาแถวเนี้ยน่าจะมี เมื่อกี้เขาเจอ 12
ฉัน เห็นแถวตรงที่เราไปเอาสูตรคราฟยาเยอะ งั้นเธอรอนี่เดี๋ยวเขาไปเอาชั้นหนังสือก่อนทำห้องไว้รอได้ไหม
ได้
นี่เอาไปเอาของไปเดี๋ยวมาปิดห้องด้วย โหถุงมือนายนี่มันแบบ
ฉันถูกออกแบบมาเพื่อช่วยงานทุกส่วน
จริงอันนี้ไม่เถียง นายทำได้ทุกอย่างเลยอะ ไม่เหมือนไอ้ตัวนั้นเลยเนาะ AI ตัวนั้นน่ะเนาะ
เฮ้ยอย่าว่าแปมนะ
รีบๆนะอ้าวยังห่วงกันอยู่หรอคนสวย
ไม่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 ฉันไม่อยากว่าร้ายใครน่ะ
เป็นคนดีไง
ใช่
นาย AI นายต้องเรียนรู้ความดีนะนายต้องเรียนรู้เรื่องความดีนะจริงๆแล้วอ่ะ
เรา จริงจริงคือเราไม่ได้
โอเคฟังขึ้น
เราไม่ได้มีอะไรแล้วต่อกันแล้วก็ปล่อยอโหสิกรรมให้เขาไงเราไม่ต้องไปว่าร้ายเขา
อย่างนายอ่ะถุงมือต้องเรียนรู้ความดีจากเจบีนี่แหละ
จริง
อะไรคืออโหสิกุม
เฮ้ออโหสิกรรม
กรรม
เรียนรู้ความดีจากเรารู้ป่ะเจอของตกก็ต้องเก็บ
แปลกๆฮะเก็บได้แต่
เก็บส่ง
ฮ่าฮ่า
ก็ต้อง
ตำรวจสิ
อ๋อ โอเค
เก็บส่งตำรวจ
โอเคแล้วไปอันนั้นอ่ะ
ฉันไม่รู้ความดีคืออะไรฉันก็แค่ทำตามหน้าที่
นายต้องเรียนรู้จากพวกเรานี่แหละ
ไม่ต้องรู้หรอกให้มันทำตามคำสั่งนั่นแหละ
รู้สิ
เดี๋ยวมันไปรู้ผิดชอบชั่วดีรู้ความโลภความอะไร
นี่อะไรเนี่ยพูดถึงคุณธรรมเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวมันมีจิตหัวใจขึ้นมาแย่เลย มัน
ก็ดีสิ
นี่ไงความคิดที่ไม่ตรงกับเราขึ้นมาแล้วมันก็ขัดคำสั่งเราทำไงอะ
คุณพูดหมายถึงอะไร
อันนี้มันเชื่อ เออช่างมันเถอะ
เฮ้ยเขาลืมเอาเลสลาพีดอ่ะมีลาพีดป่ะในเนี้ย
ไม่มีอ่ะ
สงสัยต้องเข้าไปเอาในนรกมี
ในนรกมีป่ะ
เฮ้ยถุงมือฉันถามอีกรอบมึงนะชุดนี้กันกัมมันตรังสีใช่ไหม
กันได้แน่นอน
ตอบได้ทุก
โอเค
ตอบได้ทุกอย่างเลยดูดิ
ไม่มีลาพีดทำไมไม่มีอ่ะจำได้ว่าขนมาเยอะมากเลยนะหรืออยู่ที่บ้านป่ะกลับไปเอาที่บ้านเก่านู่นเลยดีไหมมีชุดแล้วอ่ะไม่น่าจะน่ากลัวละคงต้องไปบ้านเก่านู่นเลยอ่ะ
ที่เราเจอนั่นน่ะเหรอ
ใช่ตอนนี้มีชุดแล้วไงไม่น่ากลัวเดี๋ยวเขาไปคนเดียวแล้วน่าจะไหวอยู่
โอโอฉันสแกนเห็นสิ่งปกติที่นั่น
ใช่ฉันไปที่นั่นมาไงหนีกลับมาก่อนเกือบตาย
ที่นั่นมีรังมันเกิดจุด AI เครื่องนั้นอุ้ย งั้นคุณก็ต้องห่วงแล้วว่าดร.จอห์นจะมาเล่นงานคุณเครื่องนั้นได้พังลงแล้ว
ฮะ
พังลงเลยเหรอ
ให้เขาพังแล้วที่นี่เหมือนจะมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์แค่ที่เดียว
อะไรนะช่วยแปลที
เขาไม่มีรังควานพวกคุณแล้ว
ใคร
AI เครื่องนั้นไงมันพังโดยปรสิตแล้ว
เอาเหรอแปมพังเหรอ
ปรสิตเยอะเหรอ
ใช่แล้วละตัวบินได้เต็มเลยแล้วมันกำลังพังบ้านคุณถ้าจะไปคิดดีๆนะ
ฉันต้องไปเอาของอ่ะพวกลาพีดพวกอะไรอยู่ที่นั่นหมดเลยอ่ะ
ลองไปดูก็ได้ไม่ไหวคุณต้องกลับ
โอเคมันต้องใช้ของที่นั่นอ่ะไม่งั้นฉันทำชุดไม่ได้แน่ถุงมือ
เอาบล็อกมาเยอะ
แล้วตอนที่นายวนๆอยู่รอบโลกเนี่ยนายเห็นคนอื่นบ้างไหมนอกจากพวกฉันน่ะฉันหมายถึงว่าแถวๆนี้นะยังมีคนรอดอยู่ไหมอ่ะ
แถวนี้ไม่มีเลย
หรอ
เรื่อง AI นั้นพังงั้นก็แปลว่าเราไม่ต้องห่วงเรื่องด็อกเตอร์จอห์นแล้วล่ะเขาหาพิกัดพวกคุณไม่เจอแล้ว
อืม ไม่รู้สิยังไงก็ต้องปราบมันหรือเปล่าล่ะเพราะมันก็ยังเป็นตัวการของเรื่องนี้อยู่ดีนะใช่ไหม
ๆยังไง ใช่สุดท้ายก็ต้องล่อมันมาปราบอ่ะ
ใช่ไม่งั้นมันก็ไม่จบหรอก
นายต้องร่วมมือกับเรานะถุงมือ
ฉันร่วมมืออยู่แล้ว
แล้วตอนนี้ดร.จอห์นมันถึงไหนแล้วอ่ะ มันรักษาตัวเสร็จหรือยังอ่ะรู้ไหม
ฉันหาเขาไม่เจอในพิกัดเพราะเครื่องเซิร์ฟนั้นพังไปแล้วฉันจะลองหาดูอีกที
เครื่องเซิร์ฟมันพังก็เลยหาพิกัดไม่เจอเหรอแปลกแฮะ แล้วถ้าฉันแค่เปิดเครื่องเซิร์ฟไว้อ่ะเพื่อดูพิกัดมันได้ไหม
เปิดไม่น่าได้แล้วนะมันพังสนิทเลยนะ
เหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ระวังตัวบินได้
โอเคโอเค
ใครเอาดาบให้เขานี่
พังเลยเหรอ แล้วเราจะรู้ตำแหน่งของพวกมันได้ยังไงอะไอ้ด็อกเตอร์อะโอ้เครื่องแปมเจ๊งไปแล้วอะ
เชื่อมไม่ได้แล้ว
ฉันจะหาตำแหน่งให้ตอนนี้ระวังตัวก่อน
โอเค แต่ฉันว่าเครื่องแปมมันน่าจะยังต่อได้นะไอ้เครื่องเซิร์ฟเวอร์นั้นน่ะเท่าที่ดูจากรูปพรรณสันฐานแล้ว
มันพังตัวเครื่องไปด้วยนะจากที่ฉันดูต่อไปก็ไม่ติดแล้วและบนเกาะนี้เหลือแค่ที่นั่นที่เดียวเขาไม่น่าฟื้นแล้วแหละ
ไม่จริงอ่ะ
ไม่เชื่อคุณก็ลองเอาลูกบอลนั่นมาเรียกดูสิสัญญาณไม่มีแล้ว
ใช่สัญญาณไม่มีแน่เพราะเครื่องมันดับไปแล้วอ่ะ
ทำไงอ่ะเขาจะเอากลับคืนมายังไงอ่ะ
เอากลับมาไม่ได้ไง เป็นอะไร
ไม่มีทางกลับคืนแล้วเป็นอะไรคนสวย ฮ่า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 คิดแล้วก็สใจอะ AI ที่มีความคิดชั่วต้องโดนแบบนี้แหละนี่ไงใครทำอะไรที่ไม่ดีก็จะได้รับผลกรรมที่ตัวเองทำใช่ปะคนสวย
ใช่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  AI ที่ไม่ดีอ่ะมันต้องได้รับผลกรรมแบบนั้นแหละ <laughs> ฮ่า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 
มันแน่นอนอยู่แล้ว
แล้วเราจะทำยังไงต่อดีอะถึงเวลาที่จะไปพังรังที่เหลือหรือยัง ฉันพร้อมละ
พวกคุณพร้อมยังในรูนั่นยังมีสิ่งที่พวกคุณต้องเคลียร์แต่ข้างในนั้นมืดมากนะ
พร้อมแล้วล่ะอยากได้น้ำยาทำให้ตาไม่บอดนะแต่ว่าไม่มีของเลย
เราจะไปไหนกันเหรอ
ไปทำลายรังมันไงมันยังไม่หมดนายเปิดหน้ากากนี้นายเปิด night vision ให้ฉันไม่ได้เหรอ เปิดมองเห็นในตอนกลางคืนอะ
ฉันสามารถฉีดยาเข้าตัวคุณได้เพียงคุณใส่ชุดแต่จะต้องเสียพลังงานนะ
เยอะไหมอะ
ไม่เยอะลดไป 3-5%
ได้เพราะเราต้องใช้ ไม่มีข้อแลกเปลี่ยนใช่ไหม
ข้อแลกเปลี่ยนก็คือพลังงาน
โอเคพลังงานที่นายจะดูดเลือดไปแล้วเดี๋ยวเลือดฉันก็กลับมาเหมือนเดิมถูกไหม
ใช่แล้ว
โอเคงั้นไปเดินทาง เธอพร้อมไหมของครบไหม
พร้อม
ไป
ครบ เหมือนเรากำลังเข้ารูหู
เหมือนเรากำลังเข้าไปในนรกไงไม่รู้เนาะ
แต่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 ลุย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 
เสียง โอ้มีอารมณ์สุนทรีด้วย
ดูชอบนะ
มองไม่เห็นเลยเลยอ่ะ ทอสโอ้ย
ดูชอบให้เราเสี่ยงตายนะ
ขอทอสขึ้นหน่อย
หึ
คนสวยอย่าใกล้รูตกไปขึ้นไม่ได้นะ
ว่ารูมันน่าจะลึกมากอ่ะถ้าฉันหล่นไปฉันก็คงจะตายเหมือนกัน
ไม่หล่นเรามี เปลี่ยนรองเท้าเป็นจ้ำจ้ำ
จังหวะน่าจะจำขึ้นมาได้ไหมล่ะก็ต้องคิดเรื่องนี้แหละ โอเคฉีดยาเลยฉีดยามองเลยที่มืดเลยเธอถอยมาก่อนถอยมาก่อน มันใกล้ไปโอเค ดีมาก มีชีวิตชีวาขึ้นเยอะ
ระวังโดนดูดเข้าไป
โอ้ เพิ่งเห็น
โอ้ my god
<gasps> เฮ้ยถ่ายมาถ่ายมาถ่ายมา
เอาซ้ายก่อนไหม
ได้แต่ก่อนนึง โอ้ยดีนะไม่เข้าไปใกล้กว่านี้หลอนแน่ ต้องถอยมาให้ไกลๆหน่อยอ่ะ ไม่งั้นลูกน้องมันเล่นเรา
โดนดูดเข้าไปนี่ ฉันก็ช่วยอะไรไม่ได้
ใช่ใช่เอา save ไว้ก่อน โอเคเอาตัวไหนก่อน
ตัวซ้ายก่อน
ต้องหามุมเขามองไม่เห็น อ่ะ ตาเธอเลย รอให้หายเขียวก่อนก็ได้ โอเคโสเฮ้ยไม่ต้องหายก็ได้นี่หว่า
โอ้
รอนะโอเค
ว้าว
ตาเธอปะ
yes ตุ่ม
สวยเธอ หูแป๊บเดียวเองอะ
อีกแล้วอีกทีเดียว อีกทีเดียว
จบตายไหม
จบ
ใกล้ละอีกนิดเดียว ไม่โดน
ไม่โดน โดน
ตายไหม
ตาย ตายดิ โอ้โหยังจะเหลือเลือดไว้อีก
อีกที
อืม
โอเค
เออ
ตอนนี้มีตัวอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะเห็นอยู่แป๊บนึงนะ ค่อยๆเคลียร์ก่อนใจเย็น
นี่
เฮ้ยถอยก่อนถอยลง
ตึงหนึ่งเฮ้ยเฮ้ย
ระวัง
ลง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  ลงมาลงมาสิ
ติดอะไรเนี่ยมันติดอะไรเราออกไป
ไม่ชอบแมลงวันนี่เลยอ่ะ โอ้โหแล้วแบบสเต็ปคือดีมาก
ดีนะอยู่ในน้ำอ่ะ
มันจะมีตัวดึงขาพวกเธอ พวกเธอต้องฆ่ามัน
ตัวดึงขา เฮ้ยสวย
ตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ
โอ้โหวิ่งตัดเด็กก็เห็นว่ายิงอยู่ ฉันมองไม่เห็นแล้วอ่ะต้องฉีดยาเพิ่มมาละ
กินพลังงานนะ
ก็ 3-4% ไม่ใช่เหรอ
เออ
เธอตาเธอยิง
อ่ะ
โอ้โหลดแล้วลดแล้วเหมือนต้องรอระยะเวลาด้วยแป๊บนึงนะ โดน
ปึ๊บ
น่าตายเลยนะ
อืม
โอ้โหลดไปนึง
โอ๊ย เดี๋ยว skill ก่อนนี่
เข้าป่ะไม่รู้เมื่อกี้ นึงนะ
อันนี้ไม่
เนี่ยเข้าเอาตายเลยดี
เข้าอุ้ย โอ้เมื่อกี้เต็มหัวเลยอ่ะ
ใช่ ไม่ไหวแล้วนะเว้ย Fire in the hole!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 
ถ้าไม่เคลียร์มันจะเกิดเรื่อยๆ
Fire in the hole! Fire in the hole! เคลื่องระเบิดไปแล้ว
เออไม่ได้ให้เขาเคลี้ยงบ้างอ่ะ
อยากทำแบบนี้มานานแล้ว หมดแล้ว
ไม่แบ่งให้มั่งเลย
มาแล้ว
แล้วปลาโดนไหมเนี่ย
ไม่รู้
เน้นมันน่ะ
แต่ที่รู้แหลกมาก
ระเบิดโดนแต่น้ำ
แหลกมากตอนนี้ฉันแหลกมาก
โอ้โห
กระตุกเลยอ่ะฉันอ่ะ
กระตุกมาก
ทำไงดีอ่ะ
เอาจัดต้นไม้ก่อน
โอ้ยน้ำมันไหลอ่ะ ทำนะ
ระเบิดไฟโดนน้ำเต็มๆ
สุดยอด เราก็ต้องพังพื้นอีกใช่ไหม คิดว่าน่าจะเคลียร์แล้วนะ มีต้นไม้เกิดอีกแล้ว โปะตรงนี้นะ กันน้ำดีนัก
โอ้ยติดลมติดลม
โหมันขุดลึกมากเลยอะ
อุ้ย
ทั้งโซนเลยตรงเนี้ย
ร่วงตรงเนี้ยแมงมุมข้างบนอ่ะน้ำเขียวอ่ะ
โอ้ย มึงนะ พยายามอย่าล่วงเลยดีที่สุดเลยอะ มึงนะสักครู่ ถ้ามันค้างอยู่ตรงเนี้ย
นั่นเลยดิ
พยายามอย่าล่วง
เฮ้ย
เคลียร์เกือบครบแล้ววันนี้ฉันเหนื่อยมากฉันต้องการพลังงานแล้ว
ออกมา
โอเคไปกลับก่อนดีกว่าน่าจะครบหมดแล้วล่ะ ไม่เหลือแล้วใช่ไหมเคลียร์หมดแล้วใช่ไหมรังมัน
จุดดำๆจากที่ดูไม่มีแล้วต้นไม้ไม่น่าจะเกิดได้อีก
แน่นะ
หลังจากฉันชาร์จพลังงานเสร็จฉันจะบอกวิธีช่วยเหลือโลกนี้นะฉันช่วยพวกเธอรักษาได้แน่นอน
โอเค ไปกลับบ้านก่อน เธออยู่ไหนละ
อยู่ข้างหลัง
นี่บ้านที่เราเคยอยู่แล้วนี่
โอ้ my god เรียกบ้านได้อีกหรือ
ไม่น่าได้ โอเคให้ถุงมือพักก่อน
เธอช่างเป็นวันที่รู้สึกดีและเหนื่อยมากๆหลังจากนี้โลกนี้จะต้องกลับคืนสู่ปกติ
ถุงมือ หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะนายชาร์จพลังไปเลย
เอาใส่กล่องไหม
เอาชาร์จพลังก่อน โอ้โหล้มเลย
อุ๊ยขอโทษใช้พลังเยอะไป
โอ้โห เธอช่วยด้วย
อืมคิดดูก่อน
เร็วๆ โอ้ย
ให้เห็นเอาพลังฉันไปเลย
ขอโทษขอโทษไม่คิดจะใช้เยอะขนาดนี้
โอ้ แรงมาก
อ่า ล่วง
ล่วงเลยเหรอ
อืม
เฮ้ย นายก็ต้องมาดูด
เกินไปเปล่า
ไม่ต้องดูดให้ล่วงก็ได้มั้ง เก็บเข้าเลยเข้ากล่องเลยกล่องบน เฮ้ยผิดอันนี้ ดูดิมันร้ายกาจแค่ไหนอ่ะมันดูดเลือดเราไปแบบล้มเลยอ่ะถ้าเหลือคนใดคนหนึ่งนะเรียบร้อยเลยนะไม่รอดแน่ๆ แล้วปัญหานะ
อือฮึ
เราเปิดแปมไม่ได้แล้ว
จะทำยังไงอ่ะ
ไม่รู้ดิ
เพราะเครื่องมันหายไปด้วยอะดิ แต่ลองคิดดูนะถ้าเราเลือกแปมอะ
มันก็ไม่รอดอยู่ดีถูกไหม
แล้วเครื่องมันหายอะก็ไม่รอดอยู่ดี
ใช่แต่ปัญหาตอนเนี้ยเราจะเอาแปมกลับมายังไงตอนแรกเขาแค่จะคิดว่าแบบปล่อยให้ถุงมือมันไม่รู้อ่ะแล้วแบบไม่ได้ปิดแปมแต่แค่เก็บเข้ากล่องอ่ะกลายเป็นเครื่องมันพังเพราะพวกปรสิตไม่คิดว่าเครื่องแปมจะพังได้นั่นน่ะ
ทำไงอะต้องลองคุยกับถุงมือว่ามีวิธีไหมเพราะเราอยากเจอดรจอห์นมันต้องเชื่อคำสั่งเราอยู่แล้วแหละ
มันไม่เชื่อหรอกมันต้องเหลี่ยมแน่ๆไม่รู้แหละเดี๋ยวไว้รอดูกัน part หน้าแล้วกันฉันไม่รู้ทำงานตอนนี้เหนื่อยแล้วต้องพักก่อน
อ่าฮะ
เอาละครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งกันด้วยมีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย